สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม City Eye นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยคือให้เราเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูกล้องวงจรปิดทั่วเมืองนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับ มันจะให้เราเนี่ยครับ หาตำแหน่งที่จะวางกล้องนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีราคาขนาดกล้องนะครับ Basic Camera แล้วก็ Semi Auto ก็คือเหมือนประมาณว่ากึ่งอัตโนมัตินะครับ แล้วนี่คือ auto นะครับ Auto Camera ก็คือเป็นกล้องที่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็สั่งการเองได้นะครับ เป็นคือ auto เลย ส่วน Basic ก็คือเราต้องทำเองหมดทุกอย่างนะครับ ส่องหน้าคนแล้วก็ตรวจเช็คประวัติ ไอ ดี นะครับ บัตรประชาชนกับกรมตำรวจนะครับ เพราะว่าหน่วยงานเราจะลิงก์กับตำรวจนะครับ แล้วถ้าคนไหนมีขึ้นชื่อว่าเป็นที่ต้องการของตำรวจก็เราเรียกตำรวจมาจับได้เลยนะครับ แล้วก็ดูสถานการณ์ไฟไหม้อะไรเงี้ยครับ ก็เรียกรถดับเพลิงมา ดูคนที่บาดเจ็บก็เรียกรถพยาบาลมา ดูการปล้นกันหรืออะไรเงี้ยครับ มีคนถือปืนหรือทำร้ายร่างกายกันก็เรียกตำรวจมาอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอพอมีเงินก็สามารถที่จะซื้อเป็น automatic เลยนะครับ ก็คือเป็นกล้องแบบอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ซื้อเลยก็จะดีกว่านะครับเพื่อนๆ เป็นกล้องอัตโนมัติ เนี่ยครับ มันให้เราใส่ได้หลายๆจุดนะครับ อย่างที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆ ใส่เข้าไปได้เลย เพื่อนๆอยากจะเอากี่ตำแหน่งกี่จุดได้หมดนะครับ นะครับ อย่างที่ผมใส่ก็คือเกือบทั่วทุกมุมเลยนะครับ ผมพยายามใส่ให้เยอะๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ก็จะได้ป้องกันอาชญากรรมอะไรได้เกือบหมดนะครับ เนี่ยครับ แผนที่มันใหญ่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ กว้างมากเลย โอเค อันนี้เลเวลที่เล่นนี้คือมันยังไม่ค่อยมากนะครับ เพื่อนๆก็เนี่ยพื้นที่มันมีแค่นี้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเลเวลหลังๆเนี่ย ก็เนี่ยครับ พื้นที่จะเยอะขึ้นดูแยกจะเยอะขึ้นนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ Start Shift เนี่ยครับ เริ่มเลย เนี่ยครับ นี่คือกล้องอัตโนมัตินะครับ มันหลายจุดมากนะครับ แล้วแต่เราอยากจะเอามุมไหนยังไงก็ได้หมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เราก็สังเกต มันออโต้แล้วนะครับ ไปดูรถตำรวจว่าไปทางไหนนะครับ เพราะว่านี่คือระบบออโต้นะครับ อ๋อ ไปด้านนู้น ไปด้านนู้นนะครับ อ๋อเนี่ยครับ จับเรียบร้อยแล้ว ผู้ต้องสงสัย ไวมาก นี่คนทำร้ายกันนะครับ เห็นไหมครับ เรียกตำรวจมา รถตำรวจมาแล้วนะครับ เอ็น วาย พี ดี เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปเอง นี่คือกล้องมันตอบสนองเองนะครับเพื่อนๆ อ๋อ นี่ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้กับรถตำรวจ ไม่รู้มีมาตรงไหน อ๋อ ไฟไหม้ตรงนี้นะครับ เพราะถ้าปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นแบบออโต้นะครับเพื่อนๆ เราต้องคลิกเองนะครับ ตรงคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นสัญลักษณ์ให้เราเลือกเอาว่าเราจะเรียกรถดับเพลิง เรียกตำรวจ หรืออะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คืออัตโนมัติหมดนะครับ ต้องดูกล้องให้ครบนะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้มีปัญหาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีคนนอนอยู่ ล้มอยู่ เห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้มีคนล้มอยู่ เนี่ยครับ เราต้องเรียกหน่วยกู้ชีพนะครับ เพื่อนๆ ambulance เนี่ยครับ เรียกแล้ว เนี่ยครับ เนี่ย รถพยาบาลกำลังมานะครับ เนี่ยครับ คนกำลังนอนอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะหายไปทั้งรถพยาบาลแล้วก็คน เนี่ยครับ เรียบร้อย เห็นไหม well done เห็นไหมครับ โอเค เนี่ยครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับเพื่อนๆ นะครับ อ๋อ มันจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับว่า wanted ก็คือเป็นที่ต้องการตัวนะครับเพื่อนๆ เราจะดูจากกล้องนะครับ โอเค นะครับ เพื่อนๆก็ปรับกล้องไปได้หมดนะครับ ว่าอยากจะดูตรงส่วนไหน ดูอาชญากรรมนะครับ ว่ามีหรือเปล่า คนต้องสงสัยมีไหม ต้องแพนดูให้ทั่วนะครับ อุ๊ย อะไรนะ นะครับ แพนดูให้ทั่วๆ ดูถึงความผิดปกตินะครับ โอเค รถพยาบาลกำลังไป แสดงว่ามีคนเจ็บนะครับ อยู่ใกล้ๆ นู่นรถพยาบาลมาแล้วนะครับ นี่คนเจ็บอยู่นี่นะครับเพื่อนๆ นอนแอ้งแม้งอยู่ เนี่ยครับ รถพยาบาลกำลังมา ambulance กำลังมานะครับ เห็นไหมครับ เช็คไฟล์ อืม นะครับ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะหายไปทาง ambulance นี่ครับ ก็สำเร็จนะครับ ภารกิจ ต้องเช็คถึงความปลอดภัยนะครับ ดูว่ามีเหตุอาชญากรรมไหม มีคนน่าต้องน่าสงสัยไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ เช็คได้หมดเลย แต่ถ้ากล้องเป็นแบบอัตโนมัติเหมือนที่ผมมีนี่คือสบายนะครับ คือกล้องมันจะสั่งงานเองเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นกล้องอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆต้องกดเองหมดนะ เอ้า ไฟไหม้ตรงไหนอะ ไฟไหม้ตรงไหนเอ่ย อ้อ ตรงนี้นะครับ อะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวผมขอตรวจ ไอ ดี คนนี้ก่อน อ่า เป็นที่ต้องการตำรวจนะครับ มาร์คตำแหน่ง แล้วก็กดนี่นะครับ police เรียกตำรวจเลยนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเจ้านี่ก็จะโดนตำรวจจับไปนะครับ เสียงหวอมาแต่ไกลเลยอะ มีไฟไหม้ตรงไหนเนี่ย โอ้ มีผู้หญิงกำลังเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เช็คดูประวัตินะครับ อ่า มีประวัติอาชญากรรมด้วยนะครับ เนี่ยครับ เราต้องมาร์กก่อน แล้วก็เราก็เรียกตำรวจเลยนะครับ นี่ อันนี้คือไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ผมเรียกตำรวจมา เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ก็จะโดนจับนะครับ เนี่ยรถตำรวจมาละ เนี่ยชอบไปพ่นสีอย่างนี้ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็จับตัวไปเลย เนี่ยครับ โอเค great work ก็คือทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับ เรียบร้อย ดูความเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ อ้าว เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ อะไรอะเพื่อน เดี๋ยวขอเช็คประวัตินะครับ โอเค งั้นเรียกตำรวจเลยนะครับ เพราะว่ามีประวัติอยู่ target ก็คือเป้าหมายเรา mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนดูซิ จะโดนจับหรือเปล่า ตำรวจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจับเจ้านี่ไป ไปเรียบร้อยนะครับ Great work โอเค ดูนี่มีอะไรผิดปกติเปล่า เอ้า รถตำรวจมานะครับ ไม่รู้ทำมาทำไม อ่ะ คนนี้ ทำไมชอบมาอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ พ่นสี เรียกตำรวจเลยนะครับ มีประวัติด้วย เนี่ยครับ ตำรวจกำลัง กำลังมาขึ้นวงกลมตรงนี้นะครับ กำลังมา วงกลมอันเล็กๆ เอ้า ไฟไหม้ คนนี้ร้ายจริงๆ มาจุดไฟเผาแน่เลยอะ เรียกรถพยาบาลกับ อ่า เรียกรถดับเพลิงมาแล้วนะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็คือนี่คือ mission ที่สองนะครับ เรียบร้อยแล้ว shift ทู นะครับ next shift ก็คือภารกิจต่อไปนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีแยกให้เราเพิ่มอีกนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ เยอะมาก ถ้าเพื่อนๆอยากบังคับมือเองก็ได้นะครับ ใช้แบบเป็น semi auto ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้แบบ auto หมดเลยนะ มันจะได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับ เราซื้อติดไว้ทุกจุดเลยก็จะดีนะครับ เพื่อนๆ ทำให้เรามองเห็นอาชญากรรมได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ซื้อเก็บไว้ที่ว่าเป็นเจ้า อ่า คาเมล่าแบบ auto นะครับ กล้องที่ว่ากล้องวงจรปิดแบบอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆ โอเค เรียบร้อย Start Shift นะครับ ก็คือเริ่ม เริ่มด่านต่อไปนะครับ เนี่ยครับ กล้อง เพื่อนๆอยากดูแยกไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ เอ้า มีไฟไหม้ ตรงไหนแล้วเนี่ย ไฟไหม้ตรงไหน เนี่ยครับ กล้องมันอัตโนมัติอ่ะเพื่อนๆ <laughs> เราเลยไม่รู้เลยว่าไฟไหม้ตรงไหน บางทีถ้าเราพลาดนี่คือแต้มเราจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ใช่กล้องอัตโนมัตินี้ถ้าเราพลาดก็คือแต้มจะไม่ได้นะครับ อ๋อ กล้องนี้มองเห็นนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นจุดวงกลมอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆ แสดงว่าเหตุจะเกิดตรงนั้นนะครับ ไหน ใครแอบทำอะไรไว้ ไหนไฟไหม้ตรงไหน อ้าว ตำรวจกำลังไปนะครับ นี่ใครอีกแล้วเนี่ย ทำไมนายต้องมาจุดไฟอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย อย่างนี้เรียกตำรวจเลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ เรียกตำรวจแล้วก็ รถดับเพลิงกำลังมานะครับ ทั้งสองจุดเลย เนี่ยครับ กล้องวงจรปิดมันจับหมดเลยนะครับ ว่าใครทำอะไรผิดกฎหมาย ใครทำอะไรผิดมานะครับ เรียบร้อยหมด เรียบร้อยนะครับ โดนจับไปแล้ว นี่ตำรวจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ้านี่ก็จะหายไป นี่ครับ เรียบร้อย เหตุเกิดที่นี่ ใครทำอะไรอีกอะ มีอีกไหม อ๋อ เหตุเกิดที่นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไฟไหม้อีกแล้ว ไหม้บ่อยมาก โอ้ มีเหตุปล้นกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ทำร้ายกัน ตำรวจมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมองไม่ทันนะครับ เนี่ยเวลาโดนมันปล้นกันเสร็จปุ๊บ ก็คือเราจะไม่ได้แต้มนะครับ อันนี้คือได้แต้มนะครับเพื่อนๆ มีไฟไหม้ด้วยเหรอตรงเนี้ย โอ้ ไฟไหม้จริงๆด้วยเนี่ยครับ โอเค คนนี้เป็นคนไม่ดีนะครับ รถดับเพลิงเนี่ยครับ กับตำรวจกำลังไปนะครับ คนนี้เสร็จแน่ หืม ทำไมคนนี้นอนอย่างนี้เนี่ย โอ้ รถขับไวมาก นั่นออกกำลังกายกันอยู่เหรอเนี่ย <laughs> ดูไม่ออกเลย ออกกำลังกายกันอยู่นะครับ โอ้ มีเหตุเกิดตั้งสองอัน เนี่ยครับ ไฟมาแล้ว เรียบร้อย รถดับเพลิงมานะครับ ไหนขอดูซิ มีผิดกฎหมายอะไรบ้าง เอ้า เอานี้อีกละ ทำไมชอบมาจุดไฟอย่างนี้นะเนี่ย เราทำเครื่องหมายเอาไว้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ suspect เนี่ยครับ ทั้งตำรวจทั้งดับเพลิงก็มาเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวคนนี้ก็จะโดนจัดการนะครับ ตรงนี้มีไฟไหม้ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว เรียบร้อยโดนจับไปแล้วนะครับ มาพ่นสีตามตึกรามบ้านช่องนี้ผิดกฎหมายนะครับ เรียบร้อยโดนจับ ก็คือกล้องเนี่ยครับ มันตรวจจับเองอัตโนมัตินะครับ ช่วยเราได้มากเลย มีอะไรไม่ดีตรงนี้หรือเปล่า คนนี้ โอเค คนนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ ฝั่งนี้ล่ะ อ้าว ไฟไหม้อีกแล้วเหรอ ตรงไหนเนี่ย ไฟไหม้บ่อยมาก เดี๋ยวต้องหาดูนะครับว่าไฟไหม้ตรงไหน นะครับ มันบอกว่ากล้องตรวจจับอัตโนมัตินะครับ เขาเต้นอะไรเนี่ย อ๋อ มี <laughs> ไฟไหม้ผู้ชายคนนี้นะครับ เรียบร้อยมาทางตำรวจแล้วก็รถดับเพลิง นี่รถดับเพลิงมาแล้วนะครับ อะไรของเขาเนี่ย ทำไมต้องชอบมาจุดไฟ เนี่ยครับ บนถังขยะเนี่ยครับ ไฟขึ้นเต็มเลยอะบนถังขยะเนี่ย จุดไฟแถวถังขยะเพื่ออะไร ยังไม่มีคนทำผิดกฎหมายนะครับ ยังไม่เจอใครทำผิดกฎหมายตอนนี้ แต่มันขึ้นเตือนนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเตือน ฝั่งนี้ด้วยเหรอ โอ้รถหวอวิ่งกันให้วุ่นเลยนะครับ ได้ยินเสียงรถหวอวิ่งกันวุ่นมากเลย เอ้า แอมบูเลนซ์ ตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> เจ๊เขาก็เต้นอยู่นะครับ ไหนขอดูซิอยู่ตรงไหน ตรงไหนเอ่ย เอ้า คนนี้ล้มอ่ะ อ๋อ ambulance กำลังมานะครับ โอเค ว่าทำไม เฮ้ย เพื่อนนอนอยู่ทำไมไม่มาช่วยเลยอ่ะ คนแก่เขานอนเนี่ยสลบอยู่นะเนี่ย รถพยาบาล รถพยาบาลกำลังมานะครับเพื่อนๆ ต้องรออีกนิด หนูได้ยินเสียงรถพยาบาลมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นวงกลมเล็กๆกระพริบอยู่นี่แหละครับเพื่อนๆ แสดงว่าเหตุเกิดนะครับ เนี่ยครับ กระพริบอยู่ โอเค บอกว่ากล้องสามารถตรวจพบความผิดปกตินะครับ แล้วก็ดำเนินการอัตโนมัติไปเรียบร้อย มันจะเป็นวงกลมเล็กๆอันนี้ครับ กระพริบอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่ามีเหตุเกิดนะครับเพื่อนๆ สองคนนั้นก็ทำอะไรกัน อ๋อ คุยกันเฉยๆ คงไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม ไม่มีอะไร ต้องดูนะครับว่าวงกลมมันกระพริบหรือเปล่า วงกลมเล็กๆ อ้อ โอเค ผ่านนะครับ ผ่านไปไปด่านที่สามแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้คือด่านที่สองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ อ่า สำหรับเกม City Eye เนี่ยครับ ก็มันจะเป็นลักษณะคือเราเป็นคนควบคุมกล้องวงจรปิดในเมืองทุกตัวนะครับ แต่ว่ามันจะเปิดปลดล็อกให้เราแค่ทีละบล็อกทีละบล็อกไม่เยอะนะครับ ก็เราก็ต้องติดตั้งกล้องวงจรปิด ใน อ่า ในจุดที่เราคิดอยากจะดูนะครับ จริงๆถ้าเป็นทางแยกเนี่ย เอ่อ ถ้าเพื่อนๆน่ะมีเงินยังไม่พอก็ ในความหมายก็ควรจะติดตั้งแค่ ถ้าจะเป็นทางแยกนะครับ หมายถึงว่าสี่แยกนะครับ ก็ให้ติดแค่สองตัวก็พอครับ ก็เหลือเฟือที่จะ หันมุมกล้องมองได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตังเหลือแนะนำติดแบบ ออโต้เลยนะครับ เหมือนที่ผมทำก็คือว่ามันจะดำเนินการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น เจอคนล้มลงอยู่กับพื้นเนี่ยก็จะแจ้งรถพยาบาลให้มา หรือว่าเจอคนโดนทำร้ายโดนปล้น ก็จะแจ้งตำรวจมา หรือว่ามีคนจุดไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแจ้ง รถดับเพลิงมาอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำไม่ทันในการที่เราเลือกกล้องที่ว่าเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ หรือไม่ก็เป็นแบบที่ทำต้องต้องหมุนเองกับมือต้องสั่งการเองกับมือทุกอย่าง อันนี้มันจะทำให้เราพลาดในเรื่องของเอ่อมองมองไม่ทั่วครับ แล้วเราจะพลาดแต้ม พลาดแต้มในการที่จะสะสมแต้มครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ perfect response อย่างที่ผมเนี่ยครับสามสิบแปด เห็นไหมครับ ตัวเนี้ย มันจะทำให้เนี่ยครับ miss emergency เห็นไหมครับ miss ไปสาม นี่ขนาดผมใช้กล้องแบบออโต้แล้วนะ ถึงได้บอกว่าเราจะพลาดนะครับ พลาดจุดสำคัญที่มันฉุกเฉินนะครับ ก็เลยทำให้เราไม่ได้แต้ม แต่ถ้าเนี่ยครับ perfect response ถ้าเราสามารถทำได้ตรงนี้คือเราต้องตาไวนะครับเพื่อนๆ ต้องหมุนกล้องมุมกล้องอะไรเยอะแยะนะครับ พยายามทำให้เร็ว เพราะว่าเหตุเกิดมันก็ไม่ได้นานนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราพลาดแต้มไปเลย ยังไงก็ สนุกดีนะครับ เกมนี้ใช้ได้นะครับ ก็สนุกดี เพื่อนๆก็เอามาเล่นได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบแนวแบบ ส่องแล้วก็คอยดูคอยสังเกตอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ